สวัสดีค่ะ พบกับกิจกรรม Coding for Kids by ครูหญิงนะคะ การเขียนโปรแกรมแบบทำซ้ำนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โครงการ EISmst โรงเรียนสุขานารี ภาระงานของเรามีอะไรไปดูกันค่ะ ภาระงานของเรานะคะ เขียนโปรแกรมบัตรคำสั่งแบบวนซ้ำหรือทำซ้ำนั่นเองนะคะ ครั้งนี้เป็นใบงานที่ 3 ซึ่งนักเรียนจะต้องทำใน Live Worksheet นะคะ เพราะเราเรียนแบบออนไลน์ 100% นะคะ วางแผนการทำใบงานที่ 3 กันค่ะ โดยเขียนโปรแกรมพาเต่าน้อยเดินทางไปบนถนนที่ระบายสี ไปให้ถึงบ้านนะคะ นี่คือบนพื้นที่ระบายสีนะคะ เจ้าเต่าอยู่ตรงนี้ เจ้าเต่าจะเดินไปให้ถึงบ้านได้ยังไง จะต้องเดินหน้าหนึ่งช่องก่อนนะคะ จากนั้นเจ้าเต่าต้อง หันซ้ายแล้วก็เดินหน้า เดินหน้า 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 นี่มาหยุดที่ช่องนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 6 อันนะคะ เดินหน้า 6 ครั้งนั่นเอง จากนั้นเจ้าเต่าจะไปบ้านนะคะ ตอนนี้หัวเจ้าเต่าอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องสั่งให้เขาหันขวาก่อนนะคะ แล้วก็เดินไปค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ เจ้าเต่าเดินถึงบ้านพอดี โดยใช้บัตรคำสั่งเดินหน้าทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ จากนั้นค่ะ เราไปวางแผนเขียนโปรแกรมกันค่ะ ซึ่งการเขียนโปรแกรมครั้งนี้นะคะ มีพื้นที่เขียนโปรแกรมค่ะ เหมือนเราทำลงกระดาษ แต่ครั้งนี้เราจะใช้เมาส์ลากวาง ถ้านักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือเราก็ต้องใช้นิ้วจิ้มแล้วลากวางนะคะ สังเกตว่าบัตรคำสั่งของคุณครูจะเป็นแบบนี้นะคะ โดยสังเกตมีบัตรที่เหมือนกันก็คือเดินหน้า โดยคุณครูจะมีตัวเลขกำกับเอาไว้นะคะ 1 2 3 นักเรียนก็ต้องเลือกเอาหมายเลข 1 ไปก่อนนะคะ เวลาเราเขียนโปรแกรมนะคะ จากนั้นเริ่มทำซ้ำก็มีทั้งหมด 2 อัน หยุดทำซ้ำก็มีทั้งหมด 2 อันนะคะ เราจะลงมือทำใบงานกันค่ะ ซึ่งใบงานของคุณครูเป็น Live Worksheet คุณครูได้ทำลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถคลิกที่ลิงก์หรือเอานิ้วมือจิ้มที่ลิงก์ในกลุ่มไลน์นะคะของประจำชั้นตัวเองนะคะ เมื่อเราจิ้มที่ลิงก์เข้าไปแล้วก็จะเจอใบงานที่ให้นักเรียนทำเหมือนที่คุณครูอธิบายนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะอธิบายวิธีการทำใบงานใน Live Worksheet ให้นักเรียนดูนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ สมมุติอันนี้คุณครูเข้ามาแล้ว คลิกที่ลิงก์เข้ามานะคะ หน้าตาของคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ เมื่อเราเข้ามาแบบนี้ พื้นที่ท้าทายเราได้ทดลองวางแผนกันแล้วนะคะ นี่เจ้าเต่าเดินผ่าน เดินบนพื้นที่ระบายสี อ้าว เมื่อลงมาด้านล่างก็จะเห็นเหมือนที่ครูอธิบายก่อนหน้านี้นะคะ แต่อันดับแรกค่ะนักเรียนจะต้องพิมพ์ ชื่อตัวเองลงไปก่อนนะคะ อันนี้คุณครูหญิงสมมุตินะคะ เด็กหญิงขนิษฐา พรมป้อ ห้องป.2/1 สมมุติว่าอยู่/1นะคะ เลขที่ 41 ค่ะ พิมพ์ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นพื้นที่เขียนโปรแกรมค่ะ สังเกตว่ามีตามลำดับไว้นะคะ แต่อย่างที่ครูบอกเอาไว้แล้วว่า ช่องที่ 1 ควรจะเป็นอะไรคะ เริ่มต้นนะคะ ก็คือธงเขียวการเริ่มต้นหรือสตาร์ทนั่นเองนะคะ เพื่อสั่งให้โปรแกรมทำงาน จากนั้นค่ะ เจ้าเต่าต้องเดินหน้ามา1ช่องก่อน สังเกตนะคะ บัตรเดินหน้ามีเลข1เลข2เลข3นักเรียนจะต้องเอาเลขที่เป็นเลข1มาก่อนนะคะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดของ Live Worksheet นะคะ จากนั้นเดินมาถึงนี้แล้ว เจ้าเต่าก็ต้องหันซ้ายใช่ไหมคะ นี่เจ้าเต่าหันซ้ายเรียบร้อย ต่อไปจะต้องทำซ้ำ6ครั้ง ทำซ้ำบัตรเดินหน้า เราก็เอาบัตรทำซ้ำมาสังเกตนะคะ มี1กับ2เช่นกัน เราก็เอาเริ่มทำซ้ำหมายเลข1มานะคะ จากนั้นทำซ้ำ6ครั้ง ทำซ้ำอะไร ทำซ้ำบัตรเดินหน้านั่นเอง แล้วก็ปิดการทำซ้ำค่ะ เราก็เอาจากหมายเลข1มาเช่นกัน สังเกตรูปแบบนะคะ เริ่มทำซ้ำตัวเลข แล้วก็บัตรคำสั่งที่ต้องการให้ซ้ำ แล้วก็ปิดทำซ้ำค่ะ จากนั้นเจ้าเต่าถึงตรงนี้แล้ว ต่อไปเจ้าเต่าต้องเดินกลับบ้าน เขาจะต้องทำไมคะ หันขวา เราก็ลากหันขวามาวางนะคะ ที่ช่องคำสั่งที่8ตรงนี้นะคะ หันขวาเสร็จเรียบร้อย เริ่มทำซ้ำค่ะ ทำซ้ำจำนวน5ครั้ง เดินหน้า ปิดทำซ้ำ นี่ เมื่อทำอย่างนี้แล้ว 1 2 3 4 5 เจ้าเต่าถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายแล้วคือ หยุดการทำงานของโปรแกรมทั้งหมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ตรวจเช็คให้ดีก่อน เขียนชื่อเรียบร้อยนะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Finish ค่ะ สีฟ้านี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้นะคะ นักเรียนก็พิมพ์ชื่อตัวเองเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กหญิงขนิษฐา พรมป้อ ป 2/1 เลขที่ 41 นี้นะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่มเซ็นค่ะ เรียบร้อย โอเคนะคะ มีข้อความแบบนี้มาให้ คลิกที่ปุ่มโอเค จากนั้นก็จะเห็นว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่แล้วนะคะ ส่วนใบคะแนนตัวนี้จะส่งมาที่ mailbox ของคุณครูนะคะ คุณครูก็จะเช็คคะแนนของนักเรียนจาก mailbox ที่ส่งมานั่นเองนะคะ โดยไม่ต้องถ่ายรูปส่งมาที่คุณครูแล้วนะคะ งานตัวนี้จะลงไป เก็บที่ mailbox ของคุณครูของ Live Worksheet นะคะ เรียบร้อยค่ะ หวังว่านักเรียนจะทำได้นะคะ อ้าว จบครั้งนี้นะคะ กิจกรรม Coding for Kids by ครูหญิง ใบงานที่ 3 ของเรา นักเรียนอย่าลืมนะคะ ดูคลิปของครูหญิงแล้วก็กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูหญิงด้วยนะคะ ครั้งนี้คุณครูหญิงต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ